สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ การงานมีแนวโน้มที่ดี ทำงานด้วยความสบายใจ คุณสามารถ manage ได้ บริหารงานได้ตามที่เราต้องการ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือมีคนให้ความช่วยเหลือ support เป็นอย่างดี การเงินดีพอสมควรค่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ หรือใครทำออนไลน์ การติดต่อเจรจา ถ้าการเงินของคุณมาจากช่องทางนี้รับรองเลยค่ะ ถือว่าดีมาก การเงินของคุณจะไปได้สวย ตัวคุณอาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง แต่ก็ขอแนะนำนะคะ ให้คุณโฟกัสในเรื่องของการสร้างช่องทาง การเงินให้ดี เรียงลำดับความสำคัญให้ถูกต้อง แล้วก็ manage จัดการให้ดี ถ้าคุณสามารถวางแผนการเงินได้ดี สถานการณ์ทางการเงินของคุณจะมั่นคงได้อย่างแน่นอนค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง ระวังการทะเลาะ การถกเถียงกัน การใช้คำพูดแรงๆเข้าใส่กันแบบไม่ยอมกัน จะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์แย่ลงค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องของการขุดเอาความผิดพลาดของอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาพูด แบบนี้จะทำให้ร้อนกันทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้หลีกเลี่ยงการปะทะกันค่ะ มีสติใจเย็น พูดจาหวานๆ พูดเพราะๆ ถ้าสามารถปรับแก้ตรงนี้ได้ มันจะทำให้สถานการณ์ความรักดีขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะ ความรักคนโสด เรื่องความรักอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ควรจะอยู่คนเดียวไปก่อน อย่าเพิ่งไปแสวงหาความรัก แต่ถ้ามีคนคุยอยู่ เริ่มคบหาพูดคุยกัน ให้ระวังเรื่องของการพูดคุยที่มันไม่ถูกใจกัน หรือตัวเราเองเวลาที่ไปคุยกับใคร ก็อาจจะหลุดปากพูดสิ่งที่ไม่ดีออกไป ระวังนะคะ อย่าปากเร็วปากไว ลดความเร็วในการปล่อยคำพูดออกไป ต้องไม่ลืมว่าทุกๆคำพูดจะมีผลกับอีกฝ่าย พูดดีคนก็จะรู้สึกดี แต่ถ้าพูดไม่ดี คนที่ได้ฟังเขาก็รู้สึกกระทบกระเทือนจิตใจ คำพูดมันเหมือนอาวุธที่ทำร้ายคนได้นะคะ ต้องระวังค่ะ สุขภาพ ให้ระวังเรื่องของสายตา การใช้สายตาในที่มืด การเล่นมือถือนานๆ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของเส้นเอ็นต่างๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ถ้าก่อนหน้านี้คุณทำบุญมาโดยตลอด ก็ถือว่ามีโชคนะ แต่ถ้าใครไม่เคยทำบุญเลย หรือทำบ้างไม่ทำบ้าง ในเรื่องของโชคลาภก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นคุณต้องหมั่นทำบุญ เช่นไหว้พระสวดมนต์ ถวายสังฆทาน นั่งสมาธิภาวนา แล้วบุญกุศลจะหนุนนำให้คุณมีโชคมีลาภค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 8 และเลข 9 ค่ะ